สวัสดีค่ะ ลูกค้าจากเหมียวการเกษตรจังหวัดจันทบุรีนะคะ จากที่เหมียวลงคลิปเลื่อยยนต์ช้าง 5800 ไปก็เสียงตอบรับดีเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เหมียวมาลองสตาร์ทให้ลูกค้าฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็พอดีมีหลายรุ่นเลย พอดีจะลองสตาร์ทให้ลูกค้าก่อนส่งนะคะ มีทั้งช้าง 5800 New West 6688i New West 488 Super New West มือจับบน 2511 แล้วก็ปาเตโลมือจับบน 2500P นะคะ พอดีรวมหลายรุ่นเลยวันนี้เลยอยากให้ลูกค้าฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวไปสตาร์ทกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวอุปกรณ์ของแถม ราคาแล้วก็สเปคข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเหมียวสรุปอีกทีตอนท้ายคลิปเนาะไป ช้างนี่จะเป็นลานเบานะคะลูกค้า ขออนุญาตเร่งแค่นี้นะ เพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้านด้วยค่ะ เป็นลานเบาดึงง่ายค่ะ ลูกค้าสตาร์ทง่าย ถ้าอยากฟังแบบลั่นๆจัดๆลูกค้าเดี๋ยวรบกวนไป TikTok นะคะ เพราะว่า TikTok เหมียวจะลั่นอยู่เหมือนกัน ตัวนี้มือจับบน 2511 ของ New West นะคะลูกค้า น้ำหนัก 2 โลครึ่งเอง ยังไม่รวมบาโซ่ค่ะ ตัวนี้ต้องปรับจูนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ แรงเนาะ
อืม นิ่มๆของจริงแล้วนี่
ตัวแรงจัดนะคะ ตัวนี้ตัวแรงของที่ร้าน เป็นดึงหนักนะ ขอคนที่ดึงไหวนะตัวนี้ ตัวนี้ มือจับบนของปาเตโลนะคะลูกค้าเป็นลันเบาค่ะ ใครไม่ชอบที่นิวเวสเขาเป็นลันหนักก็เป็นตัวนี้ได้นะ แล้วติดง่ายด้วยตัวนี้ น็อตหล่นตรงนี้ เรียบร้อยนะคะชอบตัวไหนก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับช้างเดี๋ยวขอสรุปอีกนิดนึง CC อยู่ที่ 54 cc ตัวนี้หลังดึงเบาค่ะเสื้อสูบ2 port นะแกะให้ดูแล้วก็ลูกสูบ 45.2 มิลรับบาร์สูงสุดได้ 30 นิ้วแบบแรงไม่ตกนะคะตัวนี้ก็จะ แรงแบบลั่นๆนะคะขอดูของแถมหน่อยค่ะพี่ บาร์และโซ่เป็นของโอเลกอนนะตัวนี้จะเป็นบริษัทเดียวกันกับนิวที่นำเข้า New West เข้ามาค่ะลูกค้า มีบาร์โอเลกอน 11 นิ้วครึ่งหัวเฟืองถูกกฎหมาย แล้วก็จะมีชุดพิเศษของเขาช้างนะคะจะมีกรองอากาศนะคะ เนาะกรองอากาศ
อืม
กรองอากาศสำรองไปให้นะคะหัวเทียนชุดเซตสตาร์ทถุงมือมีไปให้นะคะหัวเทียนอยู่ในนี้ค่ะ ท่อไอเสียอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เรียบร้อยตัวนี้ลูกค้าจะไปทำเป็นท่อเก็บเสียงได้นะคะตัวนี้ข้างหลังนี่มันจะรูเล็กลูกค้าไปเจาะเพิ่มได้ค่ะที่ตวงน้ำมัน ฝาเบรกนะคะปรับตั้งโซ่ด้านข้างค่ะของช้างเขาดีมากเลย โซ่ของโอเลกอน 3/8P นะคะที่แถมไปคู่มือและใบรับรองแรงเครื่องถุงเครื่องมือค่ะเปิดหน่อยว่ามีอะไรบ้าง จะมีดังนี้ค่ะ ไขควงนะคะ ส่วน New West 2511 นะคะ ตัวนี้เป็นลานหนักลูกค้า ส่วนใหญ่ที่ขายไปก็ลานจะเสียเร็ว แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะติงเรื่องที่มันลานหนักเนาะดึงไม่ค่อยไหว ถ้าท่านใดไม่ชอบก็ไปปาเตโลได้เลย อ่ะ บาร์นะคะ 11 นิ้วครึ่ง โซ่โอริกอนนะคะ 11 นิ้วครึ่งค่ะล็อตนี้ยังมีถุง ที่ตวงน้ำมัน กระเป๋าใส่ตัวเครื่อง ถุงเครื่องมือ คู่มือและใบรับรองแรงเครื่องค่ะสำหรับ 488 อุปกรณ์ของแถม บาร์นะคะ 11 นิ้วครึ่ง 2 ทียังมีให้อยู่นะคะล็อตนี้ที่ตวงน้ำมันค่ะ ท่อไอเสีย อันนี้เหมียวเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นสำรองเอาไว้เป็นท่อเก็บเสียงได้ ถุงมือยังมีให้นะคะล็อตนี้ แว่นตา ถุงเครื่องมือ คู่มือและใบรับรองแรงเครื่องค่ะ โซ่ค่ะ 11 นิ้วครึ่งของโอริกอน ส่วนของ 6688i เมียวขออัปเดตหน่อยนะคะ 6688i ล็อตนี้จะไม่มี 2 ทีให้นะคะ แต่ว่าจะแถมโซ่ไป 2 เส้นค่ะ อันนี้จะเป็นคู่มือและใบรับรองแรงเครื่องที่ตวงน้ำมัน ฝาเบรกนะคะ ปรับตั้งโซ่ด้านข้างค่ะ โซ่โอริกอน 2 เส้น ค่ะ ถุงเครื่องมือนะคะ และบาร์ 11 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นหัวเฟือง ของโอริกอนค่ะ โอเค มาในส่วนของแถมของปาเตโลนะคะ บาร์โซ่ 11 นิ้วครึ่ง กรวยนะคะ มีไปให้ค่ะ ที่ตวงน้ำมัน แล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะ ใบรับรองแรงเครื่องและคู่มือ ช้างนะคะ 3,500 บาท 6688i 4,850 บาทค่ะ และ New West 488 Super นะคะ 3,500มือจับบนนะคะ ทั้ง 2 ตัว 3,700 บาทนะคะ ลูกค้า ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นไหนก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วฝากเหมียวการเกษตรจังหวัดจันทบุรีไว้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ